โอ้โห นี่ไงปักธง
ลงไม่อยากจะแอคอะแรงตั้งแต่เกือบแรงเกือบ master อะตอนนี้เหลือสองดาว200แต้มนิ่มๆโอ้โหลงทุน re-rank อะ เอาแต้มเดี๋ยวซีซั่นหน้าค่อยเติมใหม่ ดันแป๊บเดียวอะ ตอนนี้ฝึกลง1-2อยู่ชนะแล้วหนึ่งตาแบบ Booyah ผมมีคลิปอยู่
เดี๋ยวผมมาแล้วกันแป๊บนึง
ลงผมส่งคลิปในไลน์ให้ลุงแล้ว ปักธงเต็มเซิร์ฟ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเอสครับสวัสดีเอส
ขอดูตัวหน่อยขอดูตัวหนูที่ให้ ไปมีกี่ตัว
ไปตรงนั้น
ขอบคุณนะครับที่มาคอมเมนต์ครับ
ธง 10อันโคตรเท่
ฝากกดไลค์กดแชร์
ไปตรงนั้น
ให้ลุงหนวดหน่อยนะครับ
ห้าหกเจ็ดแปด ปักธงเขื่อนเซิร์ฟตึง
ไปตรงนั้น
เออ
เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ลัคกี้ไม่มี
I will ensure the Yagami name lives on.
ๆตัวไหน อ๋อไอ้น้ำยาลักกี้เหรอ ไม่เติมอ่ะ ไม่ใช้อะมีเยอะไม่ใช่เหรอ
ไม่
สองตี้สองสามก็สี่ตี้ มีอยู่สี่ตี้ตามมา สี่ตี้
ใช่ทำแยก
เอ๊ะ สี่ตี้ ลุง อาจจะเล่นยากหน่อยนึงนะ เพราะว่า ผมเผลอลบเกมแล้วก็นั่นแหละ แล้วหลังจากนี้ก็เลยปรับปรุงใหม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โก โกโกวา สวย แป๊บนึง
ลุง อะไร อยู่นี่ ผมฝึกมาเยอะแล้วผมลง1-2เรื่อยๆอ่ะ เอ้ยผมส่งคลิปไปแล้วอ่ะผมได้ Booyah เลยเดี๋ยวผมส่งให้ดู
อุ้ยด้านบน ด้านบนบน
โอ้โห ต้องแล้วลูกสาวทิ้งขยะเลย
มันอยู่ด้านบนเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
มาผมตัวนี้ด้วยลูกตา หรอใช่เหรอ
เออมาหน่อยมาหน่อยเจ็บหนักแล้วมันล้มแล้วสวย
ที่ไหน อ๋อ มันต้องมืดมืด
คานไม่ได้ ลุงตั้งไว้ตรงนั้นน่ะ
ไม่ต้องถามว่ามันจะมืดมืด นะครับ
ขอบคุณนะ
Kill.
ยาวๆเลยเดี๋ยวผมไปเก็บเดี๋ยวไอ้ปักธงต่อไปเดี๋ยวผมจะเอาด้วย อือฮึผมเหมาอ่ะแค่นั้นแหละ ตึงด้วยนะแม่งมันเล่นกัน300-400แต้มอ่ะผมต้องตามแบบโอ้โหโคตรเยอะอ่ะ
แป๊บนึง
เดี๋ยวก็
มาแล้วมาแล้ว มีตัวข้างหน้า อุ้ย เติมไม่ได้ ชุบหน่อยเพื่อนชุบหน่อย
Triple kill.
ไปชุบตรงนี้พี่เอาพี่เขาเน็ตปิง พี่เขาเน็ตปิง ดาวนี่แหละพี่เอ้ลุง เพื่อนเน็ตปิง พี่เบอร์สี่เน็ตปิง
Quadra kill.
โอ้โหพี่เบอร์สี่เน็ต มาแล้วเหรอ สองกอง สองกองเล็ก รอเพื่อนชุบอย่างเดียวตอนนี้เพื่อนมีอยู่900เพื่อนเบอร์สามรอความหวัง อยู่ที่เบอร์สาม เบอร์สามมีเหรียญอยู่900วงฟ้าไหม
I will ensure the Yagami name lives on.
วงฟ้าไหมวัยรุ่น วงฟ้าไป เข้าไปผมเข้าไป
รอตั้งนานลุงมาแบบไม่รู้ตัวสวัสดีครับ K9 บอสสวัสดีครับตัวบัค
อือหือนั่นไง
ตึงจัด อดทนไว้มังกร
โคตรตึง
ดู104ไม่ได้จริงๆ104ไม่ได้จริง
ไม่มีปืนเลยเหรอ
ๆจะหลุด
มีเหรียญอยู่300
ลูกเครื่องมี300จริงนะ ทำได้ให้เข้าเลย
จริงดิ เล่นทุกวัน
เล่นทุกวัน ออนเกมมาทำทัวร์แค่นั้นแหละ จะเข้าเลยอยู่ยาวเลย
จะไปรถทัวร์เหรอ
ถ้าทำเนี่ยอยู่ยาว
โอ้โหลุงหัว
คน ยอดคมๆไป
เกส M79 ยิงหัว
มันก็มีเพียงยาว
M79 ยิงหัว
ไม่มีเลย
ไม่มีเพิ่งทิ้งไปเมื่อกี้
ไม่ลุงมีตัว ไม่ได้ผมอยู่ในบ้าน
แป๊บนึงแป๊บนึง
ลุงขอของกันนะ
เดี๋ยวชุบแป๊บ ของแท้
ไม่ดาวลุง
Double kill.
แป๊บนึงเก็บปืนก่อน
ตายเลย เลยผมข้ามนั่นไงผมเอา M7 ฆ่าเอ้ยผมเอา M79 ฆ่ามันไป2 วันแล้วนะวันเนี้ย
เดี๋ยวใส่เฉิดฉาย
ชอบมันจังเนี่ย
เฉิดฉายละ
อยากเสียฉายอ่ะ
เฉิดฉายสไน ไม่มี อย่าโม่
ลุงกุ๊กไงลุงกุ๊กกุ๊ก
<laughs>
I will ensure the Yagami name lives on.
แค่นั้นแหละ
อย่าโม่
ลุงกุ๊กกุ๊ก
อืม
ลุงเก็บศพเดิมเลย
<laughs>
สองควงสู้เด็ดก้าวไม่ได้โหโคตรโง่อะ
เป็นไงชุบแบบไง <laughs> ระวังโดนจูจู่ โอ้โหไปไม่ได้แล้ว
ต้อง
สู้ไม่ได้จริง
ต้องแกร่งแค่ไหนสู้ไม่ได้ ไอ้นาวินมีตัว น้องน้อง
ๆใช่ อยู่กับผมเลยตรงโคโน่
ไม่อยู่ตรงไหนอะของไอ้บ่
นี่ไง ใช่ใช่กำลังอยู่ในวง
พี่อ้อมก่อน
ดาว กำลังดูไอวอล กำลังยิงมาดูไอวอล
นาวินนาวินโปง
โปโหก็
ไปเข้าวงนั้น
เจอ ปักธงหน่อยปักธงเล่นๆนะ มีปักธง
ปักธงนานๆทีมี
โอ้ย โอ้โหของอย่างฟรีเลย
Dominating.
นึกว่าจะขโมยของคนอื่น
โหลุงไม่อ่านแชทไลน์ผมเลย
โอ้โหปักธง เป็นคนแล้วก็ปักธงเลย
Unstoppable.
ไอ้นี่
ปัก
Rampage. Killing spree.
Triple kill.